สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เทียนนะคะ วันนี้พี่เทียนจะพาเด็กๆมาเปิดกล่องสุ่ม Mystery Box กัน เราเนี่ยมีกล่องสุ่มกันถึง สาม กล่องกันเลยทีเดียว จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะคะ เริ่มที่กล่องแรกกันเลยนะคะ เป็นกล่องสุ่มของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง โอ้โห มีหลายอย่างเลยค่ะ มีหอย ปราสาททราย นกพิราบ แล้วก็มีปูด้วย เอ๊ะ ปหนึ่งเขาจะเรียนเรื่องอะไรกันเนี่ย งั้นเราไปดูสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ
Um, excuse me, can you pass me some shells and rocks?
อ่า Some shell and rock อืม Some shell and rock คืออะไรเหรอ
อ๋อ ปหนึ่งเนี่ยจะต้องมีเรื่องเรียนเกี่ยวกับเรื่องทะเลแน่ๆเลยค่ะ แต่จะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง ไว้ติดตามเจอกันในห้องเรียนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นกล่องสุ่มของระดับชั้นปสองนะคะ มาดูกันซิว่าปสองจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะ มีพิซซ่า ชีสด้วย มีเค้ก แล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์ ไงเราไปดูสถานการณ์ตัวอย่างกันก่อนดีกว่าค่ะ
Coming. Good morning. What would you like? Would you like a menu?
อ๋อเมนูเมนู
Yes.
อืมอันนี้น่ากินอ่ะมันสั่งว่ายังไงนะอันอันนี้อันนี้อันนี้
ค่ะ จากคลิปตัวอย่างเนี่ย เด็กๆคิดว่าพี่นิดจะได้อาหารตามที่ต้องการไหมนะ และเด็กๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องสั่งอาหารยังไง ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเราจะได้มาเรียนกันในเทอมนี้แน่นอนค่ะ ผ่านไปแล้วสองกล่องนะคะ กล่องสุดท้ายจะเป็นของพี่ปสาม เรามาดูดีกว่าว่าพี่ปสามของเราเนี่ยจะมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง โห ของพี่ปสามมาแตกต่างเลย มีเครื่องหมายเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะ Police Station มีสถานีตำรวจ มีเครื่องหมายให้ไปตรง การบอกทางหรือเปล่านะพี่เทียนว่า จะเป็นเรื่องอะไร ไปดูสถานการณ์ตัวอย่างกันค่ะ
Um, excuse me.
Yes.
Um, can you tell me the way to the police station?
ตำรวจเหรอ
Uh, police station?
ตำรวจเนี้ยเคยเรียนตำรวจ โอเคอ่า go go นะ go แบบตรงๆเลยนะ
Okay.
go ตรงๆเนาะ go ตรงๆ แล้วก็ you see แบบหมุนๆนะที่เป็นกลมๆแบบ allow you see allow you see allow แล้วก็ a lot เลย people a lot people a lot แบบตำรวจอะ
Okay. Okay. Thank you very much.
นะ people a lot นะ go go ตรงๆนะ
See you. Thank you very much.
บอกทางไม่เป็นน่ะ บอกทางภาษาอังกฤษว่าไงนะ ต้องไปเรียนรู้ซะละ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้าเป็นเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะบอกทาง Teacher J ถูกไหมคะ และถ้าเด็กๆยังไม่มั่นใจเนี่ย พี่เทียนบอกเลยว่าในคาบเรียนของพี่เทียนเด็กๆจะได้รู้วิธีการบอกทางที่ถูกต้องแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ผ่านไปแล้ว สาม กล่องสุ่มด้วยกัน มีแต่เรื่องน่าเรียนทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ ไว้เด็กๆมาเจอกับพี่เทียนและ Teacher J ในคาบเรียนนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย